นั่นสัตว์ลงสลายแต่ น่ามีตัวใช่ไหม
อืม อันตรายเยอะนะ
อันนี้ไหม อันนี้ไหม
ลองดูไหมล่ะ
อ๋อมีสัตว์เริ่มสลายแน่นะมีตัว
อืม อ่ะครับได้ที่ตกปลาแล้วครับจอดเรือแล้วครับเดี๋ยวดูผลงานของพวกเราครับ แล้วดูด้วยว่าว่าผมจะได้ปลาไหม
ถ้าได้ปลาชนะเลย
ชนะเลยนะ
แน่
ชนะเอสเลยนะ <laughs> เอสไม่เกิดนะงานนี้ <laughs> อ่ะโอเคครับเราจอดเรือแล้วก็ตกปลาครับผมอาจจะไม่มีเวลาถ่ายคลิปแล้วก็ต้องเหวี่ยงเบ็ดอยู่
ได้มีสาลายสาลาย
โอ้โหสวยด้วย ดูดี อ่าโอเคจะดูเหวี่ยงดิ เอ๊ะจะเหยื่ออะไร
กบครับ
กบ
ซุปตา กบยางซุปตา
ของตายอดเปล่า
ของไอ้นี่ครับ เอ่อคันไม้คันมือ
<laughs> คันไม้คันมือ
แต่แก้คัน
เออเตะแก้คัน
ใจใจคันมันค่ายหลายค่ายเขาดูของของแบงค์บ้างแบงค์ใช้ของใครอยู่
ใช่ใช่เตะแก้
นี่เตะแก้คันจากไหนผมไม่ค่อยดูแล้วผมรู้กบยางซุปตาพี่ยอดนะ ฮะ ซูเปอร์แจ็คเหรอสปูนนะ ของน้องฮาร์ดใช้อะไรโอ้น้องฮาร์ดเบ็ดพันอยู่ <laughs> กบของใคร
ก็เออ เออกบ แก้คันมินิครับ
แก้คันมินิ นี่ของผม
ไม่รู้ไม่ใช่แก้คันเออใช้เตะแก้คันสิ
เตะแก้คันอันนี้ของผมนี่นี่คือของของเอ๊ะนี่ของพี่อะไรเนี่ย
เอ่ออันนั้นเป็นไททันครับ จิกเหยื่อเหยื่ออันนี้ครับตีจิบเหยื่อตีจิบครับ
ที่ อ่านี่คือของผมนะครับที่ผมจะตีเหยื่อวันนี้ครับดูท่าเหวี่ยงครับปู้ได้ยินเสียงเป็นไง เนี่ยครับโกโปรติดหัวเนี่ย อือหือ ครับเดี๋ยวไม่ทันกินครับถ้าผมได้ปลางวดนี้ผมชนะเลย ดูเหยื่อน้องเอสบ้างน้องเอ็กซ์ดูเหยื่อดิขอดูเอ้ยน้องฮัทโอ้ไม่ทันครับน้องฮัท
อ๋อ อ่ะอันนี้เหมือนเหมือนกับของเอสเลยครับแบบเดียวกัน
อ่าโอเคครับ <laughs> ดูออกกล้องหน่อยครับตีผิดตีถูกคู่กันเลย <laughs> อ่ะโอเค ผมขอ
เอสหยิบ
ตีเหยื่อบ้างครับเพื่อจะได้กับเขาบ้างนะครับกินที่นอนออนไลน์กับอันแน่ออนทัวร์ครับ ผมจะใช้เหยื่อ เบี่ยงไปให้เพื่อนๆได้ติดที่ติดตามชมได้เบิ่งนะครับได้ดูนะครับว่าอันแน่ทัวร์มี step การตกปลาเป็นแบบไหนนะ แกยังไม่ถูกเลยครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบี่ยงเบ็ดโชว์สักสองทีนะ ว้าว นี่ครับดูเหยื่อวิ่ง ไม่รู้เหวี่ยงถูกหรือเปล่าเหวี่ยงไว้ก่อน ผ่านหน้าผ่านตาคนอื่นเขา หนึ่งรอบครับ ดูเหยื่อครับนี่ครับ อีกสักหนึ่งทีนะ ปาบแน่ดูสเต็ปการเหวี่ยงเหยื่อพอได้ไหม
ได้เลยครับแจมแจม
ได้เลยนะแจมเลยนะ
แต่ว่ารอให้ปลากินอย่างเดียวตอนนี้
อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวรอปลากินเบ็ดผมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับกับอันแน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ครับ โอเคน้องฮาร์ดตกได้แล้วครับขอบคุณครับ อ่าโอเคครับดูใหม่ดูใหม่ นี่ครับ แต่ละคน สี่คนจะได้ไหมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับวันนี้ วันนี้ต้องได้กินปลาดูก่อนว่าลุงเขาไปหาปลาหรือไปทำอะไรมา
มีปลาไหมครับ มีปลาขายไหมครับ
อ่านึกนึกว่าไปกู้ปลา
อ๋อผมนึกว่าพี่นึกว่าเรือหาปลา อ๋อแล้วที่บ้านพี่มีมั้งไหมครับ
อ๋อ
ไม่มีเลยเพิ่งจะไปขายเมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อแล้วแถวนี้ตรงไหนมีปลาขายมั้งอะ
ปลาก็ นู่นมันจะมีปลาไหมต้องไปตอนเช้า
อ๋อเหรอครับแล้วนี่เพิ่งจะไปลงไว้เหรอครับ
อ๋อ
ครับเพิ่งจะลงไว้
โอเคครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ติดเลยฮะ
ไม่ติดแล้วครับ
โอ้เกือบครับได้แต่กัดแต่ไม่ได้ตัวครับ
ไปแบงค์หมุนไหนมันแจ่มหมด
ไม่มีไม่มี
จะกินปลาครับไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะครับวันนี้มีปลาหมอ
เออเบอร์เบอร์เบอร์
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวกับปลากระป๋องสี่กระป๋อง
เหลือเฟือครับเหลือเฟือ
ไปกันไหม
เหลือเฟือนะ
จับไป
นี่เปลี่ยนแนวนะ ใครๆไม่รู้ก็นึกว่าน้องเอสน้องฮาร์ดมาทำไร่ทำนาที่เขื่อนศรีครับอันนี้คือ
เป็นแนวครับ
มาหาเหยื่อใหม่ครับเหยื่อไส้เดือนครับเพราะว่าตกปลาไม่ได้ครับเลยจะลองเปลี่ยนแนวมาใช้ไส้เดือนตกปลา
ฮะ
ปลาหมอก็กินแล้วครับตอนนี้ไม่ต้องปลาใหญ่แล้ว หาซื้อยังไม่มีเลย นี่ พอได้อยู่นี่ครับไส้เดือนของที่อยู่ ริมเขื่อนศรีอะที่ผมมาพักอยู่ครับก็นี่ครับได้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปตกปลากัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับหวัง
เดี๋ยวพอแล้วมั้งไปย้อนกัน
เอาไว้สูงครับวันนี้ <laughs> พอมีปลาหมอบัสเตอร์หนึ่งตัว
เฮ้ย ฮะ
แล้วก็เลือกเข้า
เมื่อกี้ได้มาหนึ่งกัดเหรอ โอ้สามกัดแล้วดิวันนี้เราใกล้ต้มแกงได้หม้อแล้ว
น้องแบงค์ยังตีเหยื่ออยู่เลย ตกฝูงลูกคอกยังไม่กินเลยดู
เนอะ
สี่คน
ใช่ดิ
เบี่ยงกันมีฝูงลูกคอกยังไงก็ไม่กิน
งงเลยเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
ได้พี่เข้าไป ตรงนี้คุยมันเยอะ
ครับกะว่าวันนี้ต้องได้ปลากินนะไม่รู้ว่าครับว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองติดตามผลงานเย็นนี้ครับ ว่าจะมีปลาไหม <laughs> กับ มื้อก่อนทำกับข้าวครับ กับอันแอนทัวร์ครับและทีมงาน ผู้เชี่ยวชาญด้านยิงปลาครับวันนี้ซ้อมใหญ่นะย้ำก่อนครับซ้อมใหญ่พรุ่งนี้เอาจริง
แปดกัดก็เอาไปต้มแรกไม่ได้หรอก นี่ตัวหนึ่งนี่ของจริงตัวเล็กก็ต้มได้
หกโมงกว่าครับพวกเรายังนั่ง ตกปลาอยู่นะ ความหวังสุดท้ายครับไม่รู้จะได้เปล่าครับมีอยู่ตัวเดียวจะแบ่งกันกินหรือเปล่าไม่รู้ จะแบ่งกันพอกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับวันนี้
เจอป่ะแบงค์ อยู่ข้างใต้กระมังฮะเอ้ยใต้กระดานฮะ
นู่นไงเออตัวใหญ่กว่า <laughs> ใหญ่กว่าหมอพัตเตอร์อีกไหม <laughs> เห็นห่างแล้ว
ขอข้างใต้ปะ
นี่ น้องน้องแบงค์ตกปลาแล้วได้อันนี้ใช่ไหม
หนึ่งตัว
<laughs> ไม่อยากจะบอกว่าเจอไม่รู้อยู่ได้ยังไงครับใครมาเลี้ยงไว้หรือเปล่าในเรือก็ไม่รู้
ตัวแรก แต่ไม่รู้เราจะเอาไปกิน
อืมเจอแล้วก็เอาเลยครับ มาได้ยังไงหนึ่งตัวงงเลยคงเป็นคนที่ตกได้แล้วก็ ลืมไว้นะแต่ให้เครดิตน้องแบงค์น้องแบงค์เป็นคนเจอนะ ต้องไปเที่ยวกับน้อง
วิทน้ำไงวิทน้ำไง
ฮาร์ดแล้ว มันอยู่ไหนเนี่ยมันหายากจริงไง
ตกใจแล้วเกียวสาลาย
สองกัดเลยแอดยังตกปลาอยู่
นั่นเนาะ เอาตัวมาให้ได้ก่อนฮะ
ที่มันอยู่ในร่องนู้นมั้ง
วิทน้ำไหมแบงค์
กระดานขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวกูยกยกกระดานให้ไหมยกขา
กระดานที่ที่ที่แบงค์เหยียบ โอ้มัน
กระดานแผ่นใหญ่
มันน่าจะวิ่งไปข้างหลังได้มั้ง อืม
นี่วิทน้ำดีกว่าแบงค์
อันนี้ ดูครับเราจะดูว่า
นี่วิทน้ำก่อนเลยอย่างแรก
เราจะได้ปลาแรดมาทานอีกสักตัวไหม
วิทถ้าวิทน้ำแล้วไงมันต้องมาทางหน้าแน่
มีกี่ตัวแบงค์ตัวละสองตัว
น่าจะตัวเลย
ไม่ตัวเดียว
นั่นอยู่หลังๆแล้วแหละ อ่ะเอียงมา นี่ครับความพยายามสูงระวังมือนะ อ่าดึงเลยอุ้ยแว่นหล่น
ต้องให้มาอยู่ทางเดียวกัน
เฮ้ยมันก็ไหลมาแล้วเนี่ยมันมีค้างเลยวะ เออ ไม่เห็นมีเลย
ชีวิตไหนวะไหนวะ
อะไรวะ งง เมื่อกี้เห็นดิ้นแผดๆหายไปไหนไม่ใช่หายไปแล้วงงเลยครับงงไปไกลตาแตกเลย
ไหนอะ
เพราะมันห่างแล้ว ข้างหลังจะมีโอ้นี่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 มาแล้ว
นี่ไง
อันนั้นนั่นอืม
วิดน้ำได้ วิดน้ำ
อืม จับปลาสองมือก็ไม่ได้ซะด้วย บนแล้วก็ชื่อ
นู่นนู่นขึ้นข้างๆนั่นไง
นี่ไง
นี่
อืม
โอ้โหนี่ให้เป็น
ยิกยิกเงี้ยงยิกเงี้ยง
ให้เป็น
ไอ้ยิกเงือก
ที่มือนะเป็นเครดิตของน้องแบงค์ไป น้องปรากฏโอ้โหนี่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 ได้แล้วปลาแรก
ไอ้ยาตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวนี้ตกประมาณ เจ็ดโลประมาณห้าสิบตัวได้เจ็ดโล
โอ้วันนี้ได้สองแกงสองหม้อ เอ๊ะได้ยังฮะ
ได้ตัวหนึ่งนะต้าได้ตัวหนึ่งนะ
แบงค์แบงค์ได้แล้วนะแบงค์ตกปลาแรดได้
นี่ไง
เนี่ยสองเจ็ดโลกว่า เฮ้ยจะขีดกว่า
ตัวนี้น่าจะประมาณหนึ่งขีด
อืมนี่
แต่ว่าเราไม่มีอะไรกินเราก็ต้อง
อุ้ยโอ้ ไปเลย
เฮ้ยผมจะปล่อยให้มันไปโต
อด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  หมดแล้วครับอดกินแล้วสงสารมันเป็นมุกของพวกเราครับอุตส่าห์วิทย์น้ำเสด็จดีไปแล้วไปแล้ว
แสดงว่าแสดงว่าเลิกดีตั้งแต่ร้านป้าดำแล้ววันนี้
เรียบร้อยครับไปแล้วครับไปแล้วเรา
ไปเสียครับ
ไปครับทำอาหารกินกันต่อแล้วครับไม่มีปลาแล้ว
อาจารย์เอส
อาจารย์เอโดนี่ครับดีใจน่าดูนะ
ติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยกลัวหนัก
โอ้ยเฮ้ยมึงดูขาวๆแล้วเนี่ยขาวๆแล้วเนี่ยนี่ มาแล้วปลาอาจารย์เอสโด
ตัวแรกแกเดี๋ยวเอาที่ช่างมาช่างเลยว่าได้ได้ได้เท่ากับหาหรือเปล่า
อันนี้อันนี้เหมือนเหมือนจะใหญ่กว่าปลาหมอตะกับเมื่อกี้นิดนึงนะครับดูแล้วอันนี้ปลาอะไรปลากาย
เอ้ยตัวนี้มันบางกว่าปากกายมันบาง
ปลากาย
ช่างช่างกิโล
กว่า
เออ
ช่างกิโลช่างกิโล
โอ้โหต้องไอ้นี่แล้วทอดมัน
กิโลช่างไม่ได้กิโลพัง
ไอเนี้ยไอที่ไอที่วัดอะ
ทอดมัน
พังครับ
ทอดมันปลากายมันต้องก็อู้
อ๋อเหรอ
กินไส้เดือนด้วยครับพี่น้องอืมนี่ถึง
นี่
ไส้เดือนไส้เดือนเกี่ยวตะกร้อ
นี่ครับถึงจะเล็กแต่ว่า
หนึ่งแต้ม
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับวันนี้ครับ
อ่าโอเคเสมอกันแล้วนะ วันนี้เอสได้ปลาฉลาดแก้หน้าแล้วนะ
ได้ครับ อ่า
ฮาร์ดได้ปลาหมอตะกับ ส่วนแบงค์
แบ่งได้ปลาลาด
ได้ปลาแรดนะโอเคครับสามคนเสมอกันอยู่นะวันนี้นะก็เลยก็เลยยังไม่มีใครชนะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ดีกว่า ตัวสูสีกันนะเนี่ย
เล็กเล็กสูสีนะไม่ใช่ว่าใหญ่สูสีเล็กสูสี
อ่ะแบงค์เจ้าอีกแบงค์แบงค์เลยตอนนี้เตรียมเหยื่อครับเตรียมดักตัวต่อไปครับโอ้โหสุดยอดครับนี่ไม่น่าเชื่อครับว่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเอาปลามาเกี่ยวหรือเปล่าดูดิ เป็นยังเป็นอยู่หรือเปล่าขอดูใกล้ๆนะ อ๋อยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่นี่ยังเป็นอยู่
เป็นครับยังเป็น ยังเป็นครับ
นี่ฮะ
นี่นี่ครับของแท้ของแท้ครับของแท้
นึกว่าเอาปลาใครมาเกี่ยว <laughs> อ่ะดูหน้าคนตกได้หน่อย
เป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับผมเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
อาจารย์เอสครับ <laughs>
เดี๋ยวทุบหัวกันเลยไหม
ไอ้พวกนี้ก็แล้วกัน
ทอดมันปลากายนะเราทอดมันปลากาย
เอาโอเคโอเค หวังว่าวันนี้คนได้อีกห้าห้าโลนะจะได้ทำทีเดียวเลย
ได้ ทุบไปถ้าไปที่เขื่อนอ่ะ